ป๊าด บ่เห็นเลยพี่น้อง <laughs> ต้มกระดูกหมูให้แพรวากิน ให้แพรวาแหนครับผม ต้มใส่เตาอย่างดี ต้มกระดูกหมู ก้อย ก้อย ก้อยงัวพี่น้อง ก้อยงัว ก้อยงัว สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวครับผม <laughs> คนขี้ซ้ายนั่งข้างหนึ่ง คนขี้ขวานั่งข้างหนึ่ง แม่นบ่
เอ้า ก็ข้อยนั่งถืกข้าง
ถืกข้างบ่
ทางนั้นมันก็กีดเจ้าซั่นเนาะ
ที่โอ้ โอ้ บักพริก จักหน่อยแสบท้องเด้ แต่ว่าอยากกินบักพริก นี่ข้าวเหนียว เอา ส้มอีหยัง
ส้มปลาตอง
นี่แหม เอา พอเป็น อู้ ก้อย ก้อยงัวขมๆ
กินส้มปลาตองกันนะ
อู้ย พี่น้อง
แซ่บปะครับ เอา เมาเหล้า
แซ่บ ผักเม็ก ผักเม็ก บ้านพี่น้องมีบ่ผักเม็ก อยากพี่น้องมากินนำกันเด้อ หนาวก็มี ผิงไฟ ต้มให้ลูกชาย ต้มให้เพิ่นแคะ ซื้อหัวหมูมา 10 บาท หัวละ 10 บาท ที่เขาเจ้าเลาะเอาหน้ากากมันแล้วแหม
เหลือแต่หัว
มันก็มีเนื้อติดกระดูกแหมพี่น้อง กับสมอง
ซื้อมาต้มให้หมาพี่น้อง
ลูกโดดจ้ะ
ซื้อมาสองหัว 20 บาท จนปลายซิ หม้อเบอร์ใหญ่ก็ต้มเบิด
เรียกว่าสิซื้อมาสามสี่หัวพุ้นละ
มาบ่ไหว
มันสิเก็บบ่ได้แหม ก็เลยซื้อคนละหัวก่อน ทดลองเบิ่งก่อน ให้เพิ่นแหะ เพิ่นแทะ บักแตงเป็นหน่วยจั่งซี้ข้อยบ่กินนะ ต้องฝาน ฝาน ถ้าให้มาเป็นหน่วยจั่งซี้ข้อยบ่กินนะ หรืออยู่ในตู้เย็นของหมู่ข้อยบ่กินเด้อ
มันบ่แซ่บอ่ะ มันบ่แซ่บอ่ะ
บ่กล้ากินหรอก
เป็นหยัง
ตัวกินข้าวสั่งมาจากเกาหลีพุ้นแล้ว
มาจากเครื่องซักผ้า
อ๋อ เครื่องซักผ้าของเฮา ของเกาหลีบ่แม่น บ่แม่นของญี่ปุ่นบ่แม่น ของเกาหลีหรือของหยัง
ญี่ปุ่น
มันสิแม่นของเกาหลีเด้ล่ะ แต่ว่าผลิตในประเทศไทยนี่ล่ะปะ
บ่
โรงงานอยู่อมตะนี่นะ
ลูกไปโรงเรียนแล้วเงียบ
โชคดีอยู่ มื้ออื่นบุญกฐิน ถ้าเฮาไปขายมื้ออื่นน่ะ ถ้าเฮาบ่ติดงานนะ บุญกฐิน เพราะว่าละแวกนี้บุญกฐินสิสุดท้ายแล้ว แม่นบ่
มื้ออื่นบุญกฐินบ้านดอนแก้ว
เออ ก็ข้อยสิฮู้เด้ คนที่เจ้าซื้อของนำอะ เพิ่นไปซื้อ เพิ่นซื้อต้มพอดี ก็เลยถามเพิ่นว่า มาแต่ไสครับ เพิ่นว่าผมไปซื้อนม ว่าซั่น เอ้า ยายเลยถามว่า มีเด็กน้อยอยู่ซะบ่ ว่าซั่น บ่ ผมซื้อนมมาเฮ็ดโรงทาน <laughs> โอ้ มื้ออื่นบุญบ้าน หมู่บ้านนี้ตาหน่อยไปขายเลย ไป ตาหน่อยสิไปเฮ็ดโรงทาน อีกหมู่บ้านหนึ่ง
เบิดแล้ว
ตอนแรกนี่เหมือนเรา มันบากเอากฐินแล้วบ่วะ
แล้วแล้ว
เอาก้อนหมู่เพิ่นเนาะ
เริ่มแรกเลย
น้องคุณเอาแล้วบ่
เอาแล้วเด้ ก็งานบวชนี่ไง
อ๋อ เตี้ย เขาเจ้าบวชใส่กฐินพร้อมเด้อ
คือส้มปลาตองคือแซ่บแท้
สีสันแซ่บเนาะ เหมือนแต่เราห่อใบตองเนี่ย
แซ่บมากเลย อยากอยู่บ่แม่หม้อแม่
เจ้าสิกินเหรอ เรียกหมากินก็บ่ ข้อยซื้อมาให้หมาแทะเด้อ เจ้าสิแทะบ่ แทะก็ไปแทะ
เจ้าสิตักมาให้ข้อยซะบ่
ไป เป็นละบ่
เป็นแล้ว มันเป็นแล้วเหรอ
นะ ปลาตองหรือปลาโด
เขาว่าปลาตอง
เจ้ะ นี่คือปลาโด เนี่ยมันก็ยังปลาโดเนี่ย เนี่ยกรุบๆ นะ
ข้อยกินไปแล้ว เจ้าถึงเว้าหลาย
อ๋อ ปลาโดสิเป็นหยัง แล้วบอกเจ้าว่าปลาหยัง
ปลาตอง
ปลาตองกับปลาตอง
แล้วบอกพ่อใหญ่อัน
เด้อ
พ่อใหญ่นั่นมาถามแล้วซื้อเนี่ย ส้มปลาหยัง ปลาตองแล้วว่ะ
เด้อ ปลาตองกับปลาตองตอนนั้น
เซากิน
หืม เนาะ
เซากิน
เซากินหยัง
เซากินปลา อันส้มปลา
เป็นหยัง ปลา ยายก็ให้หลายครับ
ขั่วไว้ เอาข้าวต้มมากินกันเด้อเฒ่า
10 บาทหนึ่งกินบ่หมด ซื้อร้านอื่นแพรวาก็บ่กิน ลาบ เอ้า เบรกแตกบ่ เบรกแตกบ่ล่ะ เอื้อบ่
เออ เลย พี่น้องจ๋า มากินข้าวต้ม
ต้มบุญเนี่ยพี่น้อง
ข้าวต้มบุญ
ต้มน้ำบุญ ผมจะกิน ไปซื้อร้านยายเลย ยายหลาย ตับใส่กิน ตับใส่หลาย ตอนไหนสั่งตับครับ บางคนเขาเจ้าบ่มักตับนะ พอสิได้หลายเด้ เรามีเขียงเนื้อ
ลาวก็ดีเด้เนาะ ลาวเอาเนื้อลาวมาแปรรูปอีก ขายอีกเนาะ
บ่ อันนั้นก็ของลูกสาวลาว
ซั่นตั่ว ก็ลาวก็
แล้วก็มาขายผู้เฒ่าเนาะ แล้วก็มาขายลาบ ขายต้ม แล้วขายดีเลย แฮงหน้าเกี่ยวข้าวจั่งซี้ เนื้อก็ขายดี เนื้อขายเยอะ เพิ่นเปิดจักโมงวะ 4 โมงบ่ ป้ายเพิ่น 4 โมงหรือ 3 โมงวะ ข้อยมึงเนาะ ข้อยก็จำบ่ได้พี่น้อง
3 โมงแลง
ทางออกไปโพนทองแหม บ้านนาเมืองแหม ไปอุดหนุนเพิ่นได้
เนื้อเพิ่นงาม
เนื้องาม
เพิ่นขาใหม่ๆ
เต้นตึบๆๆๆ เลยล่ะ
พุ้นไปลัดเอาอยู่พุ้นก็ได้
มันขายยามมื้อแลงครับ ยาม
โรงฆ่าสัตว์
เออ ลัดเอา
มันก็ออกมาจากหั่นแล้วสิ
เพิ่นก็มาขาย เวลาเพิ่นก็บอกอยู่ ไฟเพิ่นก็เปิดไว้อยู่
ไปพุ้น เพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วดีเนาะ อิ่มแล้ว อิ่มบ่
บ่เคยกินข้าวต้มจักเทื่อ
เว้าคือเนาะ
อีหลี
เฒ่าอิน
ก็บ่เคยกินจักเทื่อเด้อ ตั้งแต่ข้อยใหญ่มา
ข้อยเห็นเจ้ากินอยู่เฒ่า
ข้อยกินหลาย
ข้อยเห็น
ผู้เฒ่าเอาให้ข้อย ข้อยยังว่าข้อยบ่เอา เขาเจ้ายังยัดให้ข้อย เอาไป เอาแล้วก็เอาอีกโลดว่า บ้านเฮาผู้เฒ่าเพิ่นห่อข้าวต้มขนมนี่เนาะ งานบุญ บ้านแต่น้อยเนาะ เพิ่นห่อ เวลาคนไปออกบุญ เพิ่นก็เอาข้าวต้มให้ ข้าวต้มขนมให้ ไปต้อน ของฝากของต้อนล่ะ คือจั่งบุญบวชคือกัน บุญบวชเขาเจ้ามื้อห่อข้าวต้ม เขาเจ้าก็ห่อข้าวต้มให้ ข้าวต้ม ขนมจีนพวกนี้นะ มื้องานแท้ๆ เขาเจ้าห่อลาบงัว บุญกฐินก็คือ บุญกฐินก็คล้ายๆ บุญบวชนั่นล่ะ คือกัน ประมาณเดียวกัน แต่ว่าบุญกฐินคือมีต้นกฐิน บุญบวชมีพระ มีพระบวช <laughs> คือกันบ่ ถวายกฐิน ถวายพระใหม่ บ่คือกันดอก เว้าผิดพี่น้อง ไป อิ่ม แพ้เอ้ย มาเมี้ยนพาข้าวเด้อลูกเอ้ย พ่ออิ่มแล้ว แพ้เอ้ย มาเมี้ยนพาข้าวลูกเอ้ย ไปไสนอ คือบ่มาเมี้ยนพาข้าวพาน้ำว่าลูกสาวเนี่ย แพรเอ้ย มาเมี้ยนพาข้าวลูกเอ้ย อย่าให้พ่อเอิ้นหลายเด้อ แพรเอ้ย มาเมี้ยนพาข้าวลูกเอ้ย ไสว่าบ่ฟดแม่ ฟดบุบๆ อยู่เนี่ย สวัสดีครับ